ขึ้นไปไหนสักเดียว
ไป
เอาเลย
มายกเลย
พ่อยกขึ้นเนี่ยระวังมันจะไปโดนอันนั้นนะ
ไม่ว่าอะไร
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
บอกว่า แจ๊คมันบอกไม่ไม่อยากไปอยู่ในซอยนั้นมีสาย
ดูดิจะเป็นยังไง
เพราะเพราะคนขายกัญชาขายยามาเยอะ คนขายกัญชาขายยามา
ไอ้นั่นก็ขึ้นก่อนเลย
อ้าวถามว่า
กูเล่นด้วยกูจะเล่นด้วย
บอกว่าไปตรงกลางน้ำไม่ค่อยขึ้น
เรื่อยเลย
แล้วมึงจะหายยังไงมึงเรื่องขึ้นอ่ะ มีแบงค์ต้องตัวเปียก อ่ะขึ้นทั้งคู่เลย ไปมึงจะพายกันไปยังไง
ข้าวผัด
มึงจะพายจากกันก็บะเอา มันต้องอยู่คนหนึ่งเออ ดูที่จะไปไกลแค่ไหน
ไปถึงนู่นเหรอ
ก็ต้องดูอ่ะหนูพายจะพายได้กันเปล่าน่าจะได้อยู่นะไปถึงโน่นนะ ว่าทำไมน้ำตื้นจังไงอยู่ขาไอ้ตั้มอยู่เลยนะ เออ
ไปอีกไปอีกแล้วก็ลึกเลยพี่
เขาพาย
นู่นไป
ไปโน่นเลยยันหลักโน่นเลยนั่นแหละ
แล้วก็ลึก
ดูนี่เขาจะไปได้ถึงไหน
หน้าบ้านก็จะเปิดโล่งไว้
เอาละไอ้ตั้มขึ้นแล้วไอ้ตั้มเปียก
ไม่ใช่เกินมันวิ่งมาวิ่งเข้าบ้านเราล่ะ
ยังไม่ขึ้นไปอีก หันมาบอยวิดีโอของ
ไม่เห็นอะ
ไก่จัด บอยปิดบอยปิดมาทีอ่ะ
ตอนเขาหายเลย
แมวอยู่เปล่าแมว
เดี๋ยวคนกันรอต้องจับไปดูหันมาน่ะ
เก้าสิบ ที่สิบเจ็ดแล้วอ่ะ ลึกแล้วพี่ทำไมไม่ขึ้น
จะไปกลางๆก็ตรงนั้นดูนี่มันจะไปได้ถึงไหน
ทำไมพี่คนหนูไม่ขึ้นอ่ะ อืม หก แปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถึงยัง โตไปไกลแล้วบอยปิดมั้ง ถึงสามสิบก็ปิดแล้วมั้ง โน่นไงไปโน่นแล้วจะไปตกปลาแล้ว
แล้วก็ปลาใส่ไหนอ่ะพี่
<laughs> ใส่ในเรือมันเลยลูกจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย โน่นเหรอ
เอามองอ่ะมาใส่อ่ะพ่อหนูได้เลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ปลาอะไรปลาทะเลไม่เคยเห็นเลย เอาเหยื่ออะไรตกกับพ่อ
เอามองใส่แล้วก็ มันเข้ามาในมองแล้วก็ได้
อ๋อ
สับไปเลย
มองคืออะไรวะมันลังมา ไม่ใส่ปลาเหรอ ไม่รู้ว่ะน้องบอกพ่อเอามองใส่พ่อก็ใส่ปลาดิ
โอ้มันไปตรงนี้โผล่ตรงนี้
ไปทางนู้นแล้ว
ปิดเถอะ
อ้าว เสร็จเดียวกัน เปลี่ยนไหนวะนี่